สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านเลยนะครับเนาะ ที่เข้ามาติดตามรายการหวยลาวของเฮาเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าเนาะครับเนาะ ก็สวัสดีไปทางท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามใหม่นำเนาะครับเนาะ ก็ขอฝากเนื้อฝากโตแหน่เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็จะเป็นแนวทางหวยลาวของวันที่ 26 ตุลาเนาะครับเนาะ 26 ตุลา ก็สำหรับวันที่ 24 เนาะครับเนาะ วันที่ 24 ตุลา แนวทางผมให้ไปก็คือ 778 นะครับเนาะ 778 ก็สำหรับผลมันออกมาก็ 819 304 เนาะครับเนาะ 819 304 เนาะครับเนาะ ก็ 78 87 ผมก็ไปอยู่ ก็เป็น 81 นะครับเนาะ อยู่ข้างหน้าพี้เนาะครับเนาะ ก็บ่เข้าเนาะครับเนาะ บ่เข้าเลยครับเนาะ ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำเนาะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันวันที่ 26 ต่อแล้วกัน ว่ามันสิเข้าบ่เนาะครับเนาะ ว่าสิเป็นตาลงทุนบ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปติดตามกันครับผม ครับ สำหรับวันที่ 26 ตุลาเนาะครับเนาะ แนวทางผมก็ได้ออกมาเรียบร้อยเนาะครับเนาะ ก็ถ้าผมจำวันที่ผิดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะครับเนาะ สำหรับแนวทางผมก็คือเลขนะครับ 350 เนาะครับเนาะ 350 เนาะ ก็มาเริ่มกันที่สองโตเลยนะครับเนาะ 50 30 แล้วก็ 60 เนาะครับเนาะ แล้วก็ 53 54 44 เนาะครับเนาะ 53 54 44 สำหรับเลขสามโตนะครับเนาะ 450 แล้วก็ 305 เนาะครับเนาะ 305 ก็สำหรับสี่โตนะครับเนาะ ผมไปแบบเร็วๆ เลยนะครับเนาะ สี่โตก็มี 4450 เนาะครับเนาะ 4450 แล้วก็ 53 5305 นะครับเนาะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะมีหลักห้าเนาะครับเนาะ น่าจะมีหลักห้า บ่กล้าฟันธงเนาะครับเนาะ <laughs> ย้านมันพลาด เดี๋ยวพ่อพี่น้องก็จะว่าเนาะครับเนาะ อ่ะ ผมคิดว่าน่าจะมีหลักห้านะครับเนาะ บ่ห้าแล้วก็สามก็ศูนย์นี่แหละครับเนาะ แต่ผมค่อนข้างจะเน้นหลักห้าหลายเนาะครับเนาะ ก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ถ้ามักก็ตามเนาะครับเนาะ บ่มักก็ผ่านได้เนาะครับเนาะ บ่ได้บังคับกันเนาะครับเนาะ ผมก็เฮ็ดคลิปออกมาเพื่อเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ ก็มีเข้ามีบ่เข้าแน่เนาะครับเนาะ ก็คละเคล้ากันไป พอได้ม่วนได้ซื่นกันเนาะครับเนาะ อ่ะ สำหรับมื้อนี้ แนวทางผมก็คือสิประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเนาะครับเนาะ โชคดีโชคดี ถืกสี่โตไปเลยเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ ผมก็คือสิจบคลิปเพียงนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันวันที่ 26 นะครับเนาะ ว่ามันสิมาบ่ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ